สวัสดีครับมามาเจอผมอีกแล้วครับกับตีน้อยร้อยเกษตรครับผม นี่นะครับมาดูการขุดบ่อเพื่อการเกษตรนะครับ ตรงนี้น้ำจะไม่พอในฤดูแล้งครับเขาต้องการขุดน้ำเพิ่ม ขุดบ่อให้ลึกขึ้นเพื่อที่จะเอาน้ำรดต้นเรียนครับเนี่ยครับนี่ต้นเรียน มาดูกันครับผมนี่คือ เอส อ่า Super X นะครับกันนี้ ทีมงานชอบมานี่ขุนนะครับผม สไลด์เลย นี่นะครับนี่เด็กๆบอกเขาจะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่คือครอบเขตบอกเขา นี่เขาต้องการเอาดินเพื่อเอาเอาความลึก จอนจอนจอนมาจอน เอาหลอกตรงนั้น มาจอนมาจอนมาจอน มาจอนมากมาก มาจอนอยู่ไหนตัวเต่ากายอยู่ มาจอนมาจอน โอ้โหเลยตัวเดียวครับผม มาเลือกเกินบ่นี่ ได้ปลาจวนไปหนึ่งตัวตัวเดียว ใหญ่มากับตัวนี้สักสองโลได้นะครับผม เอาสองโลไปก่อนใหญ่ไม่ใหญ่กว่าวานอีกทีหนึ่ง โอ้โหสไลด์สไลด์โอ้โหดึงมาเลยครับ มาเลยครับเลยดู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 ความดินแข็งนะครับ ว่าลึกมากเลยครับผมตอนนี้ นี่เราจะยกดินฝั่งนี้นะครับยกไปไว้ฝั่งนู เพื่อที่จะได้ปลูกของได้อีกต่อไปครับผม ดูการแต่ง slope นะครับช่วยมานะครับ อันนี้นะครับ การแต่ง slope ครับผม นี่คือการแต่ง slope แบบไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนมุมนะครับยืนตรงกลาง พอบ่อแคบนะครับก็เลยต้องตัด slope อย่างนี้นะครับผม ดูครับ นี่ slope กับอ่าก็เรียกว่าบ้านผมก็เรียกว่าปีกนะครับ บ้านผมก็จะเรียกว่าปีก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกคลิปหนึ่งว่า ทำมาเสร็จแล้วจะสวยยังไงจะแต่งตกแต่งยังไงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ